วันที่ สิบหก กันยายนนี้รัฐบาลชุดใหม่จะแถลงนโยบายต่อสภาครับหลายคงคงรอฟังความชัดเจนเกี่ยวกับโครงการดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งทางรัฐมนตรีช่วยคลังแย้มว่าจะมีการแจกเงินแน่นอนโดยจะใช้โครงสร้างใหม่ปรับรูปแบบจ่ายเงินเป็นเงินสดบางส่วน ทางคุณจุลพันธ์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าประชุมสสเพื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองห้าหกแปด ซึ่งการอภิปรายในสภาจะมีการหยิบยกประเด็นข้อสงสัยข้อห่วงใยและถามตอบชี้แจงได้ครบถ้วนในแต่ละประเด็นซึ่งภาพรวมเป็นไปตามที่คาดการไว้และจะมีการเดินหน้าได้ตามเป้าหมายไปฟังเสียงคุณจุลพันธ์ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับ
ก็ตอบไปในสภาเช่นเดียวกันก็คือเอ่อเราเนี่ยยืนยันได้ว่าตัวท่านนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารเองเนี่ยนะครับได้แสดงเจตจำนงที่ชัดเจนในการที่จะเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับแต่แน่นอนว่ารูปแบบอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับแต่ตราบใดที่ยังไม่มีการแถลงนโยบายเนี่ยผมเองถึงแม้ว่าผมเองจะรับทราบในโครงสร้างใหม่บ้างบางส่วนก็ตามเนี่ยก็ยังไม่สามารถพูดให้ชัดเจนเพราะว่าต้องรอให้กระบวนการเนี่ยมันครบถ้วนซึ่งจริงๆแล้วกระบวนการที่จะครบถ้วนเนี่ยผมว่า อีกประมาณสิบวันก็รู้เรื่องแล้วนะครับเพราะประมาณวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เราจะมีการคาดว่าเราจะมีการแถลงนโยบายนะครับที่มีการพูดคุยกันไว้เนี่ยนะครับจะเป็นช่วงนั้นนะครับซึ่งถ้าเป็นไปตามกรอบเนี่ยเราก็จะได้เห็นกันว่า โครงสร้างใหม่รูปแบบมันจะปรับเปลี่ยนไปอย่างไร
ท่านผู้ชมฮะคุณจุลพันธ์ยังบอกต่อไปเรื่องของการจ่ายเงินสดนะครับว่าจะเป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่เพราะกลัวว่าจะไม่มีการกระจายลงรากฐานที่แท้จริง ซึ่งยอมรับว่ามีหลายมุมมองนะครับเพราะลักษณะการดำเนินนโยบายสาธารณะมีมุมมองที่แตกต่างแต่ในวันที่เราจะ ทำในรูปแบบดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีข้อท้วงติงบอกว่าให้ไปดูกลุ่มเปราะบางซึ่งเราก็รับฟัง ไปฟังเสียงคุณจุลพันธ์อีกรอบครับเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินสดครับ
สิ่งที่ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ประเด็นแรกเลยเนี่ยนะครับเพื่อ กลไกในการเดินหน้ารัฐบาลเนี่ยนะครับเราก็เห็นกันอยู่อันนี้อันนี้อันนี้คุยคุยเล่าสู่กันฟังนะครับ กลไกในการเดินหน้ารัฐบาลเนี่ยนะครับใน ช่วงที่ผ่านมานะครับประเทศไทยเต็มไปด้วยนักร้อง นะครับ พอร้องเข้ามาแล้วเนี่ยมันสะดุดติดขัดไม่ใช่แต่เพียงแต่รัฐบาลเท่านั้นแต่มันกระทบไปถึงชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของของ ปากท้อง นะครับเพราะเวลามีเรื่องร้องเข้ามาแล้วมันคาอยู่เนี่ยมันใช้เวลาเป็นปีแล้วมันก็ทำให้ความเชื่อมั่นในเรื่องของการบริโภคในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการเดินหน้าชีวิตเนี่ยมันสะดุดติดขัด นะครับวันนี้อะไรที่มันเป็นประเด็นสุ่มเสี่ยงเนี่ยผมก็มองว่า รัฐบาลคุณแพทองธารควรจะพิจารณาในการที่จะปรับให้มันมีความปลอดภัยมากขึ้นในประ
ท่านผู้ชมฮะพี่เต่าฮะ
ครับ
จริงๆเรื่องนี้จบไปแล้วนะ
ครับ
จบตั้งแต่เมื่อไหร่รู้ป่ะจบตั้งแต่งานสัมมนาที่คุณทักษิณออกมาพูดหนึ่งชั่วโมงอะ
ถูกต้อง
นะครับคือชัดเจนแล้วฮะคือก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่ามันไม่ชัดเจนคนที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ตอนแรกเราจะใช้ดิจิทัลวอลเล็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าคนจะไม่เข้าใจ
อ่ามันจะมันจะยุ่งยาก
เราก็ไปถามเหตุผล อ่าพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าเขามีเหตุผลเพราะเขาต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
ที่เป็นที่มาที่ไปของพายุหมุน แต่ตอนนี้เนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วครับมันเลยเวลาตรงนั้นมาละ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพายุหมุนเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แต่อย่างน้อยมันก็ต้องช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นกันยายนไม่ต้องวิจารณ์แล้วฮะกันยายนคือจ่ายแน่เป็นเงินสดครับหลังจากนั้นจึงจะมีทริคในเรื่องของการทำพายุหมุนซึ่งก็ต้องรอการแถลงนโยบายเร่งด่วนนี่แหละครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จบไปแล้วฮะ
ได้แน่
คือเกิดขึ้นแน่และจบให้ได้หนึ่งชั่วโมงด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรคืบหน้ากว่าเดิมนะครับท่านผู้ชมฮะเพียงแต่ว่ากลุ่มเปราะบางก็รอรับเงินในช่วงเดือนกันยายนครับ
คือต้อง ต้องเรียนว่าทั้งหมดเนี่ย จำนวนเงินที่จะอยู่ในล็อตแรกเนี่ย
ครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้าน คืองบที่ได้เพิ่มเติมจากการแปรยติที่สภา
อืม
บวกกับงบกลางคงค้างอยู่ของปีหกเจ็ดอีก สี่หมื่นสามพัน ล้าน
ครับ
นั่นเท่ากับเป็น หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้าน
ครับ
นะครับก็เท่ากับว่ากลุ่มเปราะบางที่เรามีอยู่เนี่ยตามตัวตัวเลขตามฐานข้อมูลเนี่ยกลุ่มเปราะบางที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมถึงกลุ่ม ผู้พิการด้วย
ครับ
เบ็ดเสร็จเกือบเกือบสิบห้าล้านคน
มันก็จะพอดีอ่ะดูตัวเลขเอาหมื่นคูณสิบห้าล้านอ่ะ
ได้ทั่วหน้า ได้ทั่วหน้า จะเหลือจะเหลือจะเหลือด้วยเล็กน้อยนะครับทีนี้หลังจากนี้ต่อไปเนี่ยล็อตแรกเนี่ยจะจ่ายเป็นเงินสดเลย
อ่า ครับ ครับ
น่าจะจ่ายเป็นเงินสดทั้งก้อน
อืม
นะฮะซึ่ง พอไปล็อตที่สองเนี่ย ทีเนี้ยอาจจะเป็นประเด็นปัญหาละว่าจะเป็นดิจิตอลทั้งหมดหรือจะเป็นเงินสดบางส่วนดิจิตอลบางส่วน
ครับ
นะครับเพราะว่าระบบดิจิตอลเนี่ยอย่างที่คุณทักษิณได้พูดเอาไว้ว่าต้องการให้ประชาชนได้เรียนรู้ถึงเทคโนโลยีในอนาคต
ครับ
นะฮะ เอ่อแต่ก็ประชาชนอีกส่วนหนึ่งก็คงอยากจะได้เงินสด
ครับ
ซึ่งมัน เห็นเห็นเร็วกว่า
อืม
นะฮะ
อันนี้ก็เรื่องเดิมฮะจบไปในหนึ่งชั่วโมงไปเรียบร้อยแล้วครับนะครับ
ครับ อ่า